อาเมน ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ข่าวสารฟื้นฟูยามเช้าในหนังสือโรม บทที่ 5 ถึง 8 แก่นของพระคัมภีร์ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราถึงสัปดาห์ที่ 4 หัวข้อพูดถึงสามีใหม่ เอเมน ซึ่งข้อพระคัมภีร์ที่ถูกเปิดเผยไว้อยู่ในโรมบทที่ 7 ข้อ 2 ถึง 6 นะครับ อาเมน ผมก็จะขออ่านให้ข้อพระคัมภีร์ให้พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนนะครับ ในโรมบทที่ 7 ข้อ 2 กล่าวว่า เพราะว่าผู้หญิงที่มีสามีแล้วและสามียังมีชีวิตอยู่นั้น ย่อมมีข้อผูกมัดกับสามีของนางโดยกฎบัญญัติ แต่ถ้าสามีนางตายแล้วนางย่อมพ้นจากกฎบัญญัติที่เกี่ยวกับสามี ข้อ 3 เหตุฉะนั้นถ้านางไปอยู่กับชายอื่น เมื่อสามียังมีชีวิตอยู่ นางก็ได้ชื่อว่าเป็นหญิงมีชู้ แต่ถ้าสามีตายแล้วนางก็พ้นจากกฎบัญญัติ แม้เธอเข้าสนิทผูกพันกับชายอื่น เธอก็มิได้เป็นหญิงมีชู้ ข้อ 4 พี่น้องทั้งหลาย เช่นนั้นท่านก็ได้ตายต่อกฎบัญญัติแล้ว โดยพระวรกายของพระคริสต์เพื่อท่านจะได้เข้าสนิทผูกพันกับผู้อื่น คือพระองค์ที่ได้เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย เพื่อเราทั้งหลายจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า ข้อ 5 เพราะว่าเมื่อเราทั้งหลายยังอยู่ในเนื้อหนัง ตัณหาแห่งบาปซึ่งถูกกระตุ้นโดยกฎบัญญัตินั้น ได้ดำเนินการอยู่ในอวัยวะของเรา จนได้เกิดผลให้แก่ความตาย ข้อ 7 แต่บัดนี้เราได้พ้นจากกฎบัญญัติ คือได้ตายต่อกฎบัญญัติที่เคยผูกมัดเราแล้ว เพื่อเราจะได้ปฏิบัติในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ มิใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร เอเมน ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ข่าวสารในตอนนี้นะครับสามีใหม่เปิดเผยถึงโรมบทที่ 7 ข้อ 2 ถึงข้อ 6 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูตามข้อพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าหญิงที่มีสามีอยู่ แล้วไปคบกับสามีใหม่ สิ่งนี้เนี่ยเขาก็ผิดและคบชู้ ยกเว้นสามีของนางเนี่ยได้ตายไปแล้ว นางจึงสามารถมีสามีใหม่ได้ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า แล้วสามีใหม่นี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเราทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ วันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมองเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยในการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ย พระองค์เนี่ยทรงสร้างเราเนี่ยให้เป็นภรรยา และยึดพระองค์เนี่ยเป็นสามี ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถูกเปิดเผยไว้ในยะสยาบทที่ 54 ข้อ 5 ในที่นี้เนี่ยบอกว่า พระผู้สร้างเจ้าเป็นสามีของเจ้า พระนามของพระองค์คือพระยะโฮวาจอมพลโยธา และองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นพระผู้ไถ่ของเจ้า เขาเรียกพระองค์ว่าเจ้าของทั้งแผ่นดินโลก ใน2โกรินโตบทที่ 11 ข้อ 2 ก็บอกว่า เพราะข้าพเจ้าหวงแหนท่านด้วยความหวงแหนของพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้มั่นท่านไว้สำหรับสามีผู้เดียว เพื่อจะได้ถวายให้แก่พระคริสต์เป็นหญิงพรหมจารีที่บริสุทธิ์หมดจด เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ในที่นี้เนี่ยเราจะได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเป็นสามีของเรา พระองค์เนี่ยปรารถนาให้เราเนี่ย พึ่งพิงพระองค์ แต่โดยการตกต่ำของมนุษย์ โดยคนเก่าของมนุษย์เอง มนุษย์เราเนี่ยได้ละทิ้งจากพระเจ้า และสุดท้ายเนี่ย ก็ตั้งตัวเองเนี่ยมาเป็นสามี หรือสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าคนเก่านั่นเอง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยในข่าวสารตอนนี้เนี่ย ภาระของข่าวสารคือวันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องละทิ้งจากสามีเก่า ก็คือละทิ้งจากการพึ่งพิงตัวของเราเอง คนเก่าของเรา กลับมายังพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นก็คือมา พึ่งพิงตัวของพระองค์ ยึดพระองค์เป็นสามี เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราทั้งหลายก็รู้ว่า สามีก็คือผู้ที่เข้มแข็ง ก็คือผู้ที่ เป็นศีรษะ ส่วนภรรยาก็คือผู้ที่ อ่อนแอ ผู้ที่บอบบาง เป็นผู้ที่จำต้องนอบน้อมและเคารพติดตาม ดังนั้นเนี่ย ตามการทรงสร้างของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้านั้น พระองค์เนี่ยปรารถนาให้เราเนี่ยมายึดพระองค์เนี่ยมาเป็นสามี โอ้พระเยซู ดังนั้นเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่ตกต่ำ ตอนนี้เนี่ย เราก็เชื่อมั่นในตัวของเราเอง เราก็ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของพระองค์ สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า สามีเก่าหรือคนเก่า เราจำเป็นต้องละทิ้ง และมาหาพระองค์ซึ่งเป็นสามีใหม่ของเรา เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เราเข้าสู่ในข่าวสารนะครับ ในเลขโรมันที่ 1 บอกว่าพระคริสต์ทรงเป็นสามีใหม่ เอเมน ในที่นี้เนี่ย พระคริสต์จะเป็นสามีใหม่ของเราได้ยังไง ก็คือเมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่ ทันทีที่เราเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้อนรับพระองค์ เราได้รับการบังเกิดใหม่ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วันนี้เนี่ยพระคริสต์ก็จะเป็นสามีของเรา เมื่อพระองค์เป็นสามีของเรา ดังนั้นเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเราเป็นภรรยาของพระองค์นั่นเอง สิ่งที่สำคัญพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้คริสเตียนแท้ทุกคนล้วนรู้ว่าพระคริสต์เนี่ยเป็นสามีของเรา แต่มีหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าพระคริสต์เนี่ยเป็นสามีของเรา โอ้พระเยซูก็ขอพระองค์เนี่ยได้เปิดตาเราทั้งหลาย ให้เราเนี่ยมองเห็นว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแท้ เราจำต้องยึดพระองค์เนี่ยมาเป็นสามีของเรา แต่ในที่นี้เนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยเราไม่สามารถมีสามีเนี่ยสองคนได้ เพราะสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดต่อกฎบัญญัติ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่ เราต้อนรับพระองค์ เราก็ต้องขจัดทิ้งไปซึ่งสามีเก่าของเรา ในเลขอาราบิกที่2เนี่ยบอกว่าคนเก่าสามีเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงไว้แล้ว เอเมน ฮาเลลูยา ในโรมบทที่6เนี่ยข้อ6เนี่ยได้เปิดเผยเอาไว้ว่าเพราะเราทั้งหลายรู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อกายแห่งความบาปนั้นจะสูญเสียประสิทธิภาพไป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไป เอเมน พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมองเห็นว่าเมื่อเราเชื่อพระองค์ เราต้อนรับพระองค์ คนบาปตัวตนเก่าหรือสามีคนแรกของเราถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็เมื่อถูกตรึงไว้สามีเก่าก็ได้ตายไปแล้ว เมื่อสามีเก่าได้ตายไปแล้ว เราก็จะมีความชอบธรรมเนี่ยที่จะมาเข้าสนิทเป็นหนึ่งกับสามีใหม่ของเรา ก็คือสามีคนที่สองของเรานั่นเอง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เนี่ยขอบคุณพระเจ้าโดยการตายของพระคริสต์เยซู พระองค์เนี่ยได้ตรึงสามีเก่าของเราเนี่ยให้สูญเสียประสิทธิภาพให้ได้ตายไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจึงหลุดพ้นจากกฎบัญญัติ เราจึงสามารถมาหาพระคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ได้ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมองเห็นว่าจริงๆแล้วผู้เชื่ออย่างเราเนี่ยมีสองสถานภาพ สถานภาพแรกก็คือก่อนที่เราเนี่ยจะเชื่อพระเจ้า เราเองนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับคนเก่า เราได้ละทิ้งพระเจ้า ก็คือจริงเราเนี่ยไม่ยอมเป็นภรรยา เราตั้งตัวเราเนี่ยเป็นสามีของเราเอง อันนี้เนี่ยเป็นสถานะก่อนที่เราเนี่ยเชื่อพระองค์ แต่วันนี้เนี่ยเราทั้งหลายเชื่อพระองค์แล้ว เราจึงมีสถานภาพใหม่ สถานภาพใหม่นี้ก็คือหลังจากที่เราได้รับการบังเกิดจากพระเจ้าเรียบร้อย ตัวตนเก่าของเราถูกตรึง สามีคนเก่า คนเก่าของเราถูกตรึงไว้แล้ว บัดนี้เราจึงเป็นคนใหม่ในฐานะภรรยาของพระองค์ เอเมน ดังนั้นเนี่ยในการดำเนินชีวิตของเรา เราก็จำเป็นต้องพึ่งพิงพระเจ้า ให้พระองค์เนี่ยมาเป็นศีรษะของเรา เอเมน ภรรยาที่ถูกต้องก็คือต้องให้สามีเนี่ยเป็นศีรษะ อาเมน ภรรยาที่ถูกต้องก็จำเป็นต้องพึ่งพิงสามีอย่างสิ้นเชิง เอเมน ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ในเลขโรมันที่3นะครับ ในที่นี้บอกว่า คนเก่าของเราได้ถูกตรึงไว้ต่อกฎบัญญัติแล้ว โดยพระวรกายของพระคริสต์ เพื่อเรา จะสมรสกับสามีอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็คือพระคริสต์ ผู้เป็นขึ้นมาจากความตาย ตรงนี้เนี่ยให้เรามองเห็นว่าเมื่อเรามีการสมรสกับสามีใหม่ นั่นก็คือพระคริสต์ของเรา อาเมน เราก็จะมีสถานภาพใหม่ เมื่อเรามีการสมรสใหม่ เรากับพระองค์เนี่ยก็เข้าสนิทเป็นหนึ่ง เข้าสนิทผูกพันกัน ในสถานภาพใหม่นั้น อย่างที่ได้บอกไปแล้ว เราทั้งหลายเนี่ยก็มีสถานภาพเนี่ย เป็นภรรยาของพระองค์ เราก็จะมีการเข้าสนิททางอินทรียภาพ ในตัวตน ในนาม ในชีวิต และในการดำรงอยู่กับพระคริสต์ในการเป็นขึ้นของพระองค์ เอเมน ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า วันนี้เนี่ยในการดำเนินชีวิตของเราอ่ะ เราจำเป็นต้อง ยึดพระองค์ พึ่งพิงพระองค์ เป็นศีรษะของเราอย่างสิ้นเชิง แล้วอะไรก็คือความหมายของการยึดพระองค์ อะไรคือความหมายของการยึดพระคริสต์ การที่เรายึดพระคริสต์นั่นหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยสิ้นสุดทุกอย่าง ตัวเราเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย เราไม่มีความสามารถ เราไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกอย่างเราล้วนพึ่งพิงพระองค์ ทุกสิ่งที่เรากระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเราล้วนเชื่อพิง ล้วนเชื่อ และก็พึ่งพิงตัวของพระองค์ เราในการดำเนินชีวิตของเราอ่ะ เราก็จะไม่วางใจอยู่ในตัวของเราเองอีกต่อไป เราจะยอมให้พระองค์เนี่ยมาแทนที่ทุกอย่างของเรา แทนที่ความคิดของเรา แทนที่ อารมณ์ของเรา แทนที่ความตั้งใจของเรา แทนที่กำลังของเรา ให้พระองค์เนี่ยมาเป็นทุกอย่าง อาเมน ตัวของเราเองเนี่ยไม่มีอะไร ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ต่อมานะครับ ในเลขโรมันที่4เนี่ย ได้พูดถึง ในฐานะภรรยาเราจะได้บังเกิดผลถวายแด่พระเจ้า ซึ่งถูกเปิดเผยไว้ในโรมบทที่7ข้อที่4วรรคหลัง อาเมน วันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายจำเป็นต้องมองเห็นว่า เมื่อเราได้ละทิ้งจากสามีเก่า เรามาเข้าสนิทกับ สามีใหม่ ก็คือพระคริสต์ของเรา ในฐานะที่เราเป็นภรรยาของพระองค์ เราจำเป็นต้อง เกิดผลถวายแด่พระเจ้า อาเมน เพราะว่าในการเกิดผลถวายแด่พระเจ้า เราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในการเป็นขึ้น เราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตเนี่ยอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำนั้น ก็ พึ่งพิงตัวของพระองค์ก็ล้วนเกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงกับพระองค์ ดังนั้นเนี่ย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำเนี่ยเชื่อมโยงและก็ติดสนิทกับพระองค์ สิ่งที่เรากระทำออกมานี้เนี่ย ก็จะสำแดงตัวของพระเจ้าออกมานั่นหมายความว่าการถวายผลแด่พระเจ้าเนี่ยเราสามารถสำแดงตัวของพระเจ้าออกมาอาเมนขอบคุณพระเจ้านั่นหมายความว่าเราสามารถสำแดงพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เนี่ยออกมาเป็นผลของเราสิ่งนี้เนี่ยจึงเรียกว่า เกิดผลถวายแด่พระเจ้าอาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในประสบการณ์ของเราถ้าเกิดเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย โดยที่เรานอบน้อมในฐานะภรรยาทุกสิ่งทุกอย่างเราติดต่อกับพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่กระทำด้วยตัวของเราเอง เราก็จะเกิดผลลัพธ์อย่างหนึ่ง เราจะสำแดงสง่าราศีของพระองค์ออกมาเราจะสำแดงพระเจ้าผู้ทรงพระชนออกมาในการกระทำทุกอย่างของเราเอเมนขอบคุณพระเจ้า ต่อมานะครับในเลขโรมันที่5ก็ได้บอกว่า เราได้ตายต่อกฎบัญญัติที่เคยผูกมัดเราแล้วเพื่อเราจะพ้นจากกฎบัญญัติในฐานะที่เป็นภรรยาของคนใหม่เราจึงไม่ได้อยู่ภายใต้กฎบัญญัติอีกต่อไป อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเนี่ยไม่ได้มาเข้าสนิทกับสามีใหม่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราเองเนี่ยก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎบัญญัติจริงๆแล้วเนี่ยกฎบัญญัตินี้เนี่ย ที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานให้แก่เราไม่ได้มีเพื่อให้เราเนี่ยไปปฏิบัติตามเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติตามกฎบัญญัติของพระเจ้าได้อยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ยกฎบัญญัติเนี่ยมีขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร ในที่นี้เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎบัญญัติที่มีขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อชี้แจงถึงตัวของพระเจ้าเอง ผู้ที่ตั้งกฎบัญญัติ กฎบัญญัตินั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรก็คือชี้แจงถึง ตัวของ คนคนนั้น ดังนั้นกฎบัญญัติที่พระองค์เนี่ยทรงประทานให้แก่พลไพร่ของพระองค์เนี่ย ก็ชี้แจงถึงตัวของพระเจ้าเองอันที่สองเนี่ยกฎบัญญัติเนี่ย มีการใช้งานอย่างที่สองคืออะไรการใช้งานอย่างที่สองเนี่ยก็คือ ทำให้มนุษย์เนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบาป ถ้าไม่มีกฎบัญญัติเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยถูกหรือว่าผิด อาเมน สมมุติ เด็กคนหนึ่งเนี่ยเกิดมา ไม่มีใครบอกว่าการหยิบของของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ผิดต่อ กฎบัญญัติ หยิบของของคนอื่น การลักทรัพย์ เด็กคนนี้เนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยทำผิด แต่เมื่อมีกฎตั้งขึ้นมาว่าการหยิบของของคนอื่น เขาก็จะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำผิด ซึ่งกฎบัญญัติที่ถูกตั้งขึ้นเนี่ยในส่วนที่2เนี่ยก็คือถูกใช้งานให้รู้ว่า มนุษย์ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎบัญญัติได้ทำให้มนุษย์รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปน่าเข็ญใจยิ่งนัก อย่าโกรธ อาเมน เราก็โกรธ โอ้พระเยซู เราไม่สามารถบรรลุถึงกฎบัญญัตินั้นได้ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยกฎบัญญัตินี้เนี่ยมีการใช้งานคือเพื่อให้มนุษย์เนี่ยถูกเปิดโปงและยอมสยบโดยกฎบัญญัตินั้น เพราะว่ามนุษย์เนี่ย หลายครั้งเนี่ยเราพยายามทำความดี เราพยายามปฏิบัติพระเจ้า เราพยายามทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยโดยตัวของเราเอง โดยคนเก่าของเราเอง ผลลัพธ์เราก็ไม่สามารถเนี่ยกระทำสิ่งนั้นได้ ตัวเราเนี่ยย่อมถูกเปิดโปง อันนี้เนี่ยคือการใช้งานต่อกฎบัญญัติ แต่ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราหลุดพ้นจากกฎบัญญัตินี้อย่างสิ้นเชิงแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรา ได้ เข้าสนิท เราได้ต้อนรับพระองค์เนี่ยมาเป็นชีวิตของเรา มาเป็นสามีใหม่ของเรา เราเพียงติดตามพระองค์ เราเพียงติดต่อพระองค์ เราเพียงร้องออกพระนามของพระองค์ พระองค์เนี่ยก็จะนำพาเราทำให้เราเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากกฎบัญญัตินี้ได้ โอ้พระเยซูทำให้เราสามารถมีชัยชนะกฎบัญญัตินี้ไม่ใช่สิ่งที่เราผูกมัดอีกต่อไป ไม่ใช่สิ่งที่มาผูกมัดเราต่อไป เอเมน ขอบคุณพระเจ้า และในเลขโรมันที่6เนี่ยได้บอกว่า เมื่อ เราเนี่ย ได้เข้าสนิทกับพระองค์เป็นภรรยาของพระองค์ในฐานะภรรยาเราควรปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพใหม่แห่งวิญญาณมิใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร เอเมน พี่น้องที่รักทั้งหลายในการปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราต้องปฏิบัติเนี่ยตามสภาพใหม่แห่งวิญญาณไม่ใช่ปฏิบัติตามตัวอักษร อะไรคือ การปฏิบัติตามสภาพใหม่แห่งวิญญาณการปฏิบัติตามสภาพใหม่แห่งวิญญาณนั้นนั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีการเข้าสนิทกับพระองค์ทุกๆวันเนี่ยเรามาติดต่อกับพระองค์โอ้พระเยซูโอ้พระเยซูติดต่อกับพระองค์พระองค์เนี่ย จะนำพาเราเนี่ยผ่านประสบการณ์การตายผ่านประสบการณ์การเป็นขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยทุกๆวันทุกๆเรื่องราวเนี่ยเราก็มีการติดต่อกับพระองค์เมื่อเรามีการติดต่อกับพระองค์เนี่ยเช่นนี้เนี่ย เราจึงสามารถปฏิบัติพระองค์เนี่ยตามสภาพใหม่แห่งวิญญาณเอเมนขอบคุณพระเจ้า โดยการปฏิบัติตามสภาพใหม่ของวิญญาณนี้ ผลลัพธ์เนี่ยก็จะทำให้คนเก่าของเราเนี่ยค่อยๆถูกประหาร ค่อยๆถูกตรึงตาย เอเมน ขอบคุณพระองค์ พระองค์เนี่ยตามข่าวสารในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าสนิทโดยการตายของพระองค์ เราก็เข้าสนิทโดยการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วย อาเมน นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นภรรยาของพระองค์ เราเข้าสนิทกับพระองค์เนี่ยทุกๆเรื่องในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเมื่อสิ่งต่างๆหรือเรื่องที่รบกวนเนี่ยมาถึงเราทั้งหลาย เราเข้าสนิทกับพระองค์ เราก็จะร่วมตายและก็ร่วมเป็นขึ้นกับพระองค์ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เกิดผลอาเมน ก็คือเราจะเป็นการสำแดงของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั่นเอง พระเยซูขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ วันนี้เนี่ย ก็ เราเนี่ยจำเป็นต้องตระหนักและชัดเจนว่า เราเนี่ย หลังจากที่ได้รับความรอดแล้ว หลังจากที่ต้อนรับพระองค์แล้ว วันนี้เรามีชีวิตใหม่ของพระองค์ สามีเก่า ได้ถูก จัดการไปแล้ว อาเมน คนเก่าได้ถูกจัดการโดยการตรึงตายไปกับพระองค์แล้ว วันนี้เนี่ย เราเนี่ย มาเข้าสนิทกับพระองค์ในฐานะภรรยา อาเมน พระองค์เป็นสามีของเรา ภรรยาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พึ่งพิง นอบน้อม ติดตามพระองค์ ให้พระองค์เนี่ยมาเป็นศีรษะของเรา เมื่อเรายึดพระองค์มาเป็นศีรษะของเราในทุกๆเรื่อง พึ่งพิงพระองค์เป็นศีรษะของเรา ในทุกๆเรื่อง ผลลัพธ์เราก็จะเป็นภรรยาที่สามารถ บังเกิดผล อาเมน ถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะเป็นภรรยาที่ปฏิบัติพระองค์เนี่ยตามสภาพใหม่แห่งวิญญาณ เอเมน เช่นนี้เนี่ยในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยก็จะสามารถสำแดง พระเจ้า อาเมน สำแดงพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เนี่ยเป็นผลลัพธ์ของเรา อาเมน สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงพอพระทัย เอเมน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่ทั้งหลาย วันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยลืมสามีเก่าของเรา อาเมน ลืมตัวตน ชีวิตธรรมชาติ ความมั่นใจของเรามาติดตามพระองค์ อาเมน สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า เอเมน